Your life, the spirit of your soul, the presence of your love, I hold on to. Linda, Linda, oh Linda, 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 I love you. The presence of your life, the spirit of your soul, the presence of your love, I hold on to. สองมืออยู่ไหนสองมืออยู่ไหน
เอานิ่มๆก็พอแล้ว
จ้าป๋า
พอแล้ว
Hands up, baby, hands up. Give me your
เมื่อกี้เสียงไม่ยินไปข้างหลังไหนอ่ะเสียงไม่ยินไปข้างหลังไหน
ใช่ครับจะออกหน้าซะเยอะ
Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me all your love, all your love. Angel face, I love your smile, love your ways, I like your style. What can I do to get closer to you? Don't think twice, I count to ten. Don't take it twice, don't ask me when. Just come away, simply kiss me and say.
ต้องขอบอก ป๋ามาถึงไม่มีการพูดจาใดๆทั้งสิ้นบอกจัดชุดหนึ่งชุด <laughs> ราคาไม่เกี่ยงจบที่ หกหมื่น นะครับต้องขอบอกก่อนว่าเครื่องเล่นของป๋านั้นเยอะจริงๆป๋าเดินหนีแล้วป๋าไม่ชอบออกกล้อง <laughs> นี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูขออนุญาตนะป๋านะนิดนึงนะชุดนี้นะครับหลักแสนต้องขอบอกวางเกินเลยอะ ดินนอนเครื่องใช้ดีๆทิ้งหมดแล้วต้องขอบอกตรงนู้นก็มีอีกนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ
ทิ้งหมดแล้ว
ป๋าเบื่อชุดอ่าพวก ฟังแนวในบ้านเนาะก็เลยขอเน้นเป็นกลางแจ้งบ้างหันมาเล่นแนวนี้บ้างนะครับป๋าก็พอศึกษามานะครับ
วิทยุโบราณนะเปล่ามีสาม
สุดยอดจริงนะครับนี่ ยี่ห้อทั้งนั้นเลยล่ะครับพวกเครื่องเล่นแผ่นซีดีอะไรอย่างเงี้ยรุ่นยุคอ่าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์อ่าเพียบเลยต้องขอบอกเยอะจริงๆอ่าโยนทิ้งหมดเลย
โยนทิ้งหมดแล้ว
หมาแมวเยี่ยวใส่หมดนะฮะตอนนี้ป๋าก็เลยหันมาเปลี่ยนเป็นเล่นกลางแจ้งบ้างนะครับ Power ก็จะเป็น โปร Eurotech นะครับ เอฟ พี หมื่น คิว ปลีนะครับป๋าชอบเล่นง่ายๆนะจ๊ะถามว่าแพงอะไรแพงพวกตู้อ่าคุณภาพของดอกแล้วก็ power นะจ๊ะ
ไล่ผมไม่ทัน
ป้าบอยถ่ายช้า
เขาต้องไปศึกษาใหม่
ๆต้องซื้อกล้องมาเยอะใส่
ไม่กล้องเขาไม่ใช่ระดับที่มัน
ใช่ กล้องโทรศัพท์ธรรมดา
ไม่ได้ของเขามัน
จ้ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ